กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูเหรียญครุฑปีพศสองห้าสองศูนย์นะครับผม มีอยู่สองเหรียญนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีราคาหรือเปล่านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ส่วนส่วนไอ้สองสองนี่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับมะเงยดาอาวมิงกะลาบาสลามอะลัยกุมไฮวัสบกาย ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไม่ได้มารีวิว หลอกลวงหรืออะไรและผมไม่ได้บอกว่าผมรับซื้อนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาวันนี้เองครับผมก็บอกว่าผมไม่ได้รับซื้อ ผมก็ไม่ได้รับซื้อด้วยและผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับเราแค่มาดูกันเฉยๆครับแบบไหนราคาแพงเห็นมีคนว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นโอเคครับ ช่องนี้เป็นช่องขายเหรียญนะครับท่านผู้ชมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ ช่องนี้ช่องขายเหรียญดูเหรียญแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับเพราะว่าผมบรรยายไม่เก่งครับขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะมาดูกันอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมขอโทษจริงๆครับ ผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมะเงยดะอาวมิงกะลาบาสลามอะลัยกุมไฮวัสบกาย